หลวงพ่อรวยปาสาธิโกผู้มีสี เกจิดีแห่งกรุงเก่าที่เล่าขาน สร้างเหรียญรุ่นรวยมหาเศรษฐี ศิษย์กราบกราน มหาศาลสินทรัพย์นับคณา รวยเศรษฐีมั่งมีราศีผ่อง มีเงินทองก่ายกองเป็นหนักหนา ศิษย์เชิดชูคุณของครูแสนศรัทธา ร่วมบูชารวยทั่วฟ้ามหาเศรษฐีเอ่ย สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องปูขะแมChannel สวัสดีแม่อาวังโปนกรุบกรุบคนเนีย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อรวยปราสาทิโกครับ วันนี้ ผมมี เนื้อทองแดงมาฝากครับ เป็นรุ่นรวยมหาเศรษฐี จัดสร้างเพียง 9,999 เหรียญ ซึ่งปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยปราสาทิโกครับอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญรุ่นนี้ บางคนเขาเรียก เหรียญห่วงเชื่อม ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญ รุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็นทรงไข่นะครับผม เนื้อทองแดงติดผิวค่อนข้างวิ้งครับผม สีรุ้งๆเลยครับผม เหรียญจะเป็นธรรมชาติมากครับ ดูรายละเอียดของผิวเหรียญนะจะเป็นเหมือน เส้นขนแมวเต็มไปหมดเลยนะครับ ความตึงของ รายละเอียดจีวรนะครับ หน้าผาก เส้น รายละเอียดคอ จะดูแบบคมกริบเลยครับผมนะ แม้จะเกศาของหลวงพ่อก็จะมองเห็นได้ชัดเลยนะครับ รายละเอียดแบบนี้ ถือว่าแท้ตาเปล่าเขาบอกดูรายละเอียดเนี่ยดูแล้วสบายตานะครับ ดูง่าย แท้ดูง่ายครับบอก นี่ฮะมองแล้วหลงรักเลยนะครับ มาดูรายละเอียดด้านหลังครับ ด้านหลัง นะ ด้านหลังจะเป็น มีตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดตรงนี้ ครับ แล้วก็เป็น ตีโค้ด number ครับ ตัวนี้เป็นโค้ดเพียง3หลักเท่านั้นเองครับ146นะครับ ค่อนข้างหายากครับ จัดสร้าง 9,999 เหรียญ ได้โค้ด3หลักก็ถือว่า สุดพิเศษเลยครับตัวนี้ ถือว่าสวยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคิดว่าไงครับ ดูวิ้งจริงเหมือนที่ผมบอกไหมครับ วิ้งไหมครับ นะ ว่าสวย ตรงนี้รายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ เป็นห่วง อาจจะมีห่วงเข้ามาหรือจะเชื่อมติดกับตัวเหรียญทรงไข่ครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น รวยมหาเศรษฐีครับ พวกลูกศิษย์ลูกหาก็จะเรียกเป็น ชื่อที่จำง่ายคือเป็นเหรียญห่วงเชื่อมครับ ซึ่งเป็นเหรียญเดียวของ หลวงพ่อปลุกเสกนะครับผม รวยมหาเศรษฐี 2557 ตัวนี้ปีค่อนข้างลึกครับ ครับ วันนี้ก็เอาเหรียญสวยๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจช่องปูขะแมChannel ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดเหรียญ สวยๆของพระเดชพระคุณหลวงพ่อรวยปราสาทิโกครับแห่งอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ใครที่เข้ามาชมวันนี้ก็ ขอบารมีหลวงพ่อรวยปราสาทิโกจง บันดลบันดาลให้ ลิงเฮงรวยๆครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ วันนี้ก็ทิ้งท้ายไปด้วยภาษาเขมรนะครับภาษาอีสานใต้ครับ เมียนประเมียนประนะครับผม เมียนประก็คือแปลว่าขอให้ร่ำขอให้รวยครับ สวัสดีครับผม วิ่งเลย